ผสมนี่แล้วก็ผสมนี่โอ้โห หัวเห็ดตั้งหมดเลยโอ้โหเสียทรงหมดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอย่างนี้ต้องผสมนี่แล้วก็ผสมนี่ ยาเสน่ห์ของฉันเอ้ย สามีฉันต้องหลงฉันอีกแล้ว <laughs> มันคือผลงานชิ้นเอกของฉันที่จะทำให้สามีของฉันหลงรักฉันแบบงมหัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวเชียว เฮ้ยต้องพักน้ำยาไว้สัก20 นาทีนะทุกคนนะเดี๋ยวรอมารอดูผลกันดีกว่า
เอาละครับกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่ Scary Teacher นะครับทุกคนเดี๋ยว โอ้โหคุณครูออกมาทำไมเนี่ย แอบดูรูนี้ได้ไหมครับทุกคนครับ คุณครูเดินมาแล้วคุณครูเดินมาแล้ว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 โอ้โหจะเดินออกนอกบ้านไหมเนี่ย เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอนะทุกคนนะคุณครูมาทำอะไรตรงนี้ เฮ้ยเอ๊ะทำไมสวนของฉันมันเบี้ยวอย่างนี้เป็นเหลี่ยมๆได้ยังไงเนี่ยใครมันมาตัดต้นไม้ฉันเฮ้ย สงสัยฉันต้องจ้างคนสวนมาใหม่ซะละคนสวนคนนี้ไม่ไหวต้องไล่ออกอย่างเดียวเฮ้ย
เข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเถอะนะเดี๋ยวคนดีของผมเข้าบ้านไปเถอะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับทุกคนครับเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยค่อยๆแอบเข้าไปครับย่อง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 นะเราจะต้องย่องย่องและเงียบที่สุดนะครับทุกคนครับ <laughs> คุณครูหักซ้ายหักซ้ายหักซ้ายแล้วก็แวบเข้ามาดู โอเคครับเหมือนคุณครูจะเข้าบ้านไปแล้วครับทุกคนครับ <laughs>
หลอดละตู
ตอนนี้ครับทุกคนครับเฮ้ยภารกิจของเราให้เราทำอะไรกับสักอย่างกับเจ้ายาเสน่ห์ของคุณครูนะครับทุกคนครับคุณครูเขาทำยาเสน่ห์มาครับทุกคนครับไม่ได้เรื่องเลยนะคุณครูเฮ้ยคุณครูครับยาเสน่ห์มันเป็นของอันตรายนะมันเป็นไสยศาสตร์นะทุกคนนะ
เฮ้ยไม่ได้หรอก
เราจะยอมให้คุณครูใช้ยาเสน่ห์กับสามีของคุณครูไม่ได้นะครับทุกคนครับ แต่ผมหาทางไอ้แท่นเมื่อกี้อยู่ไหนอะ แท่นวางยาเสน่ห์ครูอยู่ตรงไหนนะอยู่ชั้นล่างแล้วบอกครับทุกคนครับ
หาไม่เจอเลยอะ
โอ้ห้องนี้ก็ไม่มีไม่มีนี่ก็ไม่มีครับทุกคนครับโอ้โห โอเคครับเราต้องย่องย่องแล้วครับอย่างนี้ย่องย่องย่องอุ้ยติดประตู โอเคครับลงไปข้างล่างกันดีกว่าเอ้ยไม่ไหวเลยคุณครู
เอ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะครบ20 นาทีฉันอยากเอายาเสน่ห์ของฉันไปทดลองใช้แล้วนะ
กดออดไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งเลยครับ
เอ๊ะใครมาบ้านฉันเวลานี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าดาแกแอบกดกิ่งบ้านฉันหรือเฮ้ยฉันไม่ให้แกเข้ามาได้ง่ายๆหรอก โอ้ย แอบกดกิ่งก็ไม่ได้นะทุกคนนะโอ้ย เหนื่อยเลย เอ๊ะแล้วเจ้าแท่นบูชายันของคุณครูอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวคุณครูเหมือนจะมาครับทุกคนครับปิดก่อนนะปิดแล้วก็หักขวาเต็มกำลังเฮ้ยหักซ้ายสิหักขวาบ้าเลยคุณครูมาเลย โอเคเข้าไปเลยนะคุณครูผมออกมาก็ได้คุณครูเข้าไปเลยอย่ามายุ่งกับผม จังหวะนี้เราต้องหาแท่นบูชายันของคุณครูก่อนผมเจอแท่นบูชายันของคุณครูแล้วครับทุกคนครับ ทำอะไรได้มั่ง ทำอะไรไม่ได้เลยครับทุกคนครับผม โอเคทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ทำก็แล้วกันนะ ผมต้องไปหาของกันนะครับทุกคนครับว่าภารกิจนี้เหมือนจะให้เราหาของกันสักอย่างมา ปรุงยาใหม่ขึ้นมานะครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวคุณครูยังไม่ขึ้นมาใช่ไหมครับโอเคงั้นผมหาของต่อแล้วนะ อยู่ไหนเอ่ยเจ้าของรักของผมเอ้ยอยู่ไหนนะ นี่อะไรนี่เทียนไขเหรอ โอ้ไม่ใช่เทียน นี่มันระเบิด <laughs> คุณครูระเบิดมาไว้ในบ้านเหรอ อย่าหาว่าผมไม่เตือน ผมมันเด็กเกเรนะครับคุณครูครับ คุณครู ผมเห็นนะคุณครูอยู่ตรงนั้นระเบิดไประเบิดไปโอ้โหไม่โดนด้วยทุกคน อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยใจหายหมดเลยครับทุกคนครับเฮ้ยรอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้โอเคครับจังหวะนี้ขอกดกิ่งสักทีนะคุณครูนะคุณครูมาหน้าบ้านเร็วอี
เอ๊ะใครมันมากดออดบ้านฉันอีกแล้วเอ๊ะลาซาด้ามาส่งของอีกแล้วหรือไม่น่าใช่มั้ง สั่งอะไรไว้หรือเปล่า หรือเป็นสูตรยาที่ฉันสั่งไปเฮ้ยน่าจะใช่อยู่นะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะเอ๊ะมีไหนอีกไม่เห็นมีใครเลยใครมันมาแอบกดออดบ้านฉันเรนเนี่ยเฮ้ยอย่าให้ฉันรู้นะ จะจับปตีตูดให้ได้เลย
จะจับผมตีตูดให้ได้เลยครับทุกคนครับเอ้ยเป็นยังนี่ นี่แหละครับทุกคนครับผมได้สูตรยามาแล้วสูตรยา ผมได้สูตรยามาแล้วครับทุกคนครับตามผมมาเลยผมจะพาทุกคนไปผสมยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว ไม่ใช่ เดี๋ยวผิดห้องไม่ใช่ห้องนี้เฮ้ยห้องนี้ครับทุกคนครับตามผมมาห้องนี้ปิดประตูไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะ โอเคครับเฮ้ยนี่แท่นวางอย่างนี้เปิดดูสิ เอ๋ Animal Love Potion นะครับทุกคนครับเฮ้ยมันเป็นตัวยาที่ค่อนข้างจะทำให้สัตว์มาหลงรักของคนผู้ใช้นะเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยมันใช่ไหมอย่างเงี้ยมันใช่ เฮ้ยมันคิดอะไรกันครับทุกคนครับผมแค่อ่านหนังสืออยู่แป๊บเดียวแค่2 วิเองทุกคนนะคุณครูจับผมกินเลย โอเคครับจังหวะนี้เราต้องเร่งรีบแล้วนะทุกคนนะโอเคครับอย่างนี้อย่างนี้โอเคอย่างนั้นโอเคจัดไปเราต้องเร่งแล้วทุกคนผมคิดว่าน้ำมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะไปเอาน้ำมันก่อนครับ <laughs> น้ำมันมีไหมมีไหมลูกโอ้มีจริงๆด้วยโอ้ให้2ถังเลยเหรอใช้ถังเดียวก็พอนะ <laughs> ตามผมมาส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนมันน่าจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากนิดหน่อยนะผมว่ามัน ต้องไปดูที่ห้องครัวนะครับผมมันอาจจะเป็น <laughs> ตายแล้ว โอ้ my god เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ฉันยังเห็นมันเว็บเว็บเห็นตูดมันโผล่มาเว็บเว็บมันเข้าห้องนี้มาไม่ใช่หรือมันหายไปไหนไว้อย่างกับมะเร็งสาบตัวน้อยตัวนิด เฮ้ยยายฉันเห็นเกงนะฉันจะไม่ตีตะแลงสับตีตูดแกให้ได้เลยเดี๋ยวแล้วคุณตามมาได้ยังไงเนี่ยเห็นได้ยังไงเนี่ย โอ้ใจหายใจความหมดรถคุณ โอ้โหมีเครื่องปั่นให้พร้อมเลยครับทุกคนครับนี่ไงเครื่องปั่นน้ำผลไม้ของผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ นี่ไงใช่ไหมเลมอนใช่ไหมทุกคนจัดไปสิใส่เข้าไปปั่นสิครับ โอ้ แจ่มแมวจริงๆเลย โอเคครับ โอ้ยหาแก้วใส่ก่อนนะทุกคนนะแก้วมีไหนไม่มีแก้วเหรอแก้วนี่เหรอแก้วนี่เหรอ ได้แล้วครับทุกคนครับได้แก้วได้แล้วได้แก้วแล้วเฮ้ยคุณครูเดี๋ยววางกับดักคุณครูสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนครับ เฮ้ยวางกับดักคุณครูหรือวางกับดักตัวเองผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแล้ววางไปก่อนแล้วกัน <laughs> เอาละครับเอาละมาได้แล้วใช่ไหมเพื่อนได้แล้วใช่ไหมนี่เทมากรก สวยงามเอ้าคุณครูอย่ากับดักแล้วโอ้ยใครมันเอากับดักหนูมาวางตรงนี้ฉันไม่ได้อยากให้เกมมาวางตรงนี้เจ้าสามีบ้า วางตรงนี้ไม่ได้เรื่องเลยกลับมาฉันจะสั่งสอนให้หูยานกันเลยโอ้โหผมงงหมดเลยแล้วผลไม้ผมอยู่นี่ โอเคครับจังหวะนี้เราต้องวิ่งแบบโซนิกนะทุกคนนะวิ่ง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 รอดไหมเนี่ยรอดไหมรอดโอ้ยรอดได้ไงเนี่ยรอดมาแบบงงๆนะครับทุกคนครับแล้วติดอะไรโอ้ยทำไมมันติดไปหมดแล้ว ปิดประตูเพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคนครับจังหวะนี้กรอกลงไปสิครับน้ำเลมอนแล้วก็แก๊สโซฮอล์กรอกลงไปวัตถุไวไฟแล้วทุกคนนะน่าจะถูกต้องจะถูกต้องแล้วแหละน่าจะถูกต้องแล้วแหละจังหวะนี้โดดข้ามหน้าต่างไปหนึ่งทีปิดหน้าต่างให้ครูด้วยเดี๋ยวยุงเข้า ปิดสิลูกปิดอย่างนั้นเดี๋ยวยุงเข้านะไม่ดีไม่ดีช่วงนี้ยุงเยอะอุ๊บ อย่าโดดจากที่สูงนะครับทุกคนครับไม่ดีเดี๋ยวขาหัก เฮ้ยช่วงนี้ไข้เลือดออกยิ่งระบาดอยู่นะทุกคนนะเราต้องปิดประตูไว้นะอย่ายุงเข้า
เฮ้ยเหมือนจะครบ20 นาทีแล้วหรือเปล่านะเฮ้ยต้องไปดูยาเสน่ห์ของฉันหน่อยน่าจะเสร็จแล้วแหละสวยสดงดงามสีรุ้งสีฟ้าสีส้ม มันจะเป็นสีอะไรสักสีน่ะแหละฉันจำไม่ผิดนะสูตรของฉันมันต้องสีสวยงาม จะมาดูกันเร็วๆเฮ้ยยาเสน่ห์ของฉันเอ้ย ฉันรอวันนี้มานานจริงๆนะ <laughs> เนี่ย โอ้นี่แหละสีเนี่ยแหละที่ฉันบอกมันต้องสวยกินกัน อ๋อ เป็นไงจ๊ะที่รัก <laughs> บิดตูดเป็นไงจ๊ะที่รักรู้สึกเป็นไงมั่งรู้สึกหลงฉันละสิเอาบิดสักอีกสักทีเอาเป็นไงเป็นไง ยังไม่รู้สึกอีกเฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยที่บิดไปบิดมาแล้วเนี่ยบิดไปบิดจนเมื่อยตูดแล้วเมื่อไหร่จะหลงฉันเนี่ยเฮ้ยอัตรานี้เราเป็นไง เดี๋ยว อะไรกันเนี่ยโอ้ยมันมาได้ยังไงโอ้โหที่รัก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 ช่วยฉันด้วยมันมาได้ยังไงที่รักโอ้โหฉันกลัวโอ้โหฉี่จะราดเรียว แจ่มสุดๆไปเลยครับทุกคนครับ Animal Lover
ยาเสน่ห์ของคุณครูกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็มาแค่นี้นะครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะและเจอในคลิปต่อไปนะครับทุกคนครับบ๊ายบายยูฮู